สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Fortuner สีดำเข้ามานะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้หล่อมีทรงมากๆนะครับ คันนี้คือรถปี 2012 นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 ราคาเสนอขาย 630,000 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กลายลูกโม่ยางมิชลินปี 22 ไปนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ และที่สำคัญคือเอาประกันเครื่องเกียร์จากเราไปเลย 1 ปีนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้เดี๋ยวชมคลิปเต็มและตัดสินใจสามารถจองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับ โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์เลยนะครับ กับผมเนสออโต้ครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้นะครับ วันนี้มี TOYOTA FORTUNER นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ารถมีเสน่ห์มากๆนะครับ กับตัว FORTUNER โฉมแชมป์นะครับ ปี 2012 นะครับ เลขไมล์ 95,000 นะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ ปี 12 3.0 ขับ 4 นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้สุดๆแล้วนะครับ คือดูรวมๆนะภาพแบบมองอย่างนี้เลยนะ คือแบบรถมีเสน่ห์สุดๆเลยคันนี้นะครับเป็น Fortuner เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคา 630,000 บาทนะครับ 630,000 บาทนะครับ จะสวยจะเด็ดยังไงนะ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดเลยนะครับ คือด้านหน้านะครับเดิมๆนะครับของตัว Fortuner โฉมแชมป์เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light เอ้ยไม่ใช่ Daytime นี่ติดปาก เป็นไฟโปรเจคเตอร์ดวงหลักนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟหรี่นะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ แต่คันนี้ฮะตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับเพิ่มเติมมาด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ชุดกันชนด้านหน้านะครับ แนบสนิทเลยนะครับ คือเป็นโฉมแชมป์ที่ต้องบอกว่าน่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับนะเลขไมล์95,000นะครับ ตัวรถเป็นปี 2012 นะครับ ยางนะครับ เบิกใหม่ปี 22 นะครับมิชลินไพมาซีนะครับ กับล้อแม็กลูกโม่นะล้อแม็กลายหยดน้ำหรือลูกโม่นะครับ ต้องบอกว่าดุดันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะกับ TOYOTA FORTUNER นะครับรถมีทรงนะครับ มองยังไงก็มีเสน่ห์นะครับ ตัวรถเป็นสีดำเงาทั้งคันเลยนะครับ รถปี 12 นะครับ ก็ต้องมีเก็บงานสีตามปกตินะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจเลยนะครับรถมีการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องรอยเรื่องเก็บงานสีมีอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับ ก็พูดกันตรงๆนะจะได้สบายใจนะครับ ราคา 630,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 12,000นะครับรถ 12,000ลูกค้าได้รถสภาพนี้นะ ติดไฟแบบสวยมากนะครับ ติดฟิล์มดำมืดเลยนะครับล้อแม็กก็เป็นลายหยดน้ำลายลูกโม่นะครับ ยางก็เป็นยางมิชลินไพมาซีแท้เบิกใหม่นะครับ 26570 R16 นะครับ เป็นดิสคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็นดัมนะครับผมบอกเลยว่าล้อแม็กเห็นแล้วแบบสวยมากนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับ นี่ยางปี 22 สัปดาห์ที่ 14 นะครับมิชลินนะครับ ดอกเหลือๆนะช่วงล่างเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับสำหรับใครที่อยากได้โฉมแชมป์นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มี rack หลังคาสีดำตัวรถสีดำนะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ตัวรถเป็นปี 12 คือมันเป็นโฉมแชมป์โฉมแรกนะครับ ที่เป็นตัวเครื่องยนต์ 3,000 ด้วยนะครับแต่ถ้าดูสีอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ดำสนิทนะ สีมันจะมี glitter มีประกายประกายนิดนึงนะ แต่เครื่องยนต์เป็นตัว 3,000 D4D นะครับ VN Turbo นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time นะครับไฟท้ายโดนัท นะครับดวงแดงนะครับเลขทะเบียน3ตัว432นะครับได้ป้ายนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มจัดๆเลยคันนี้นะด้านหลังนะครับ นี่ก็ชุดกันชนนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟทับทิมนะครับปลายท่อเดิมนะครับได้ล่างนะครับเพลาขับนะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วดำปืดเลยโช้คอัพซ้ายขวาไม่มีรั่วนะครับ ล้อยางอะไหล่เรามีให้นะครับอันนี้เราเอาออกไปปรับสภาพนะครับสำหรับคันนี้คือต้องบอกว่าเป็น 3,000 ขับ 4 ปี 12 ที่สวยมากราคาประหยัดจริงๆนะ 620,000 บาทนะผมเดินเช็คโครงสร้างตัวรถมาผมบอกเลยว่าโหคุ้มมากๆถ้าใครได้ไป นะครับโคมเป็นสีเบจนะครับเดี๋ยวขัดฟอกทำสปาให้นะตรงนี้หายห่วงนะครับเหมือนเดิมนะครับโครงสร้างตัวรถนะที่ผมบอกเนี่ย สติกเกอร์ท้ายเดิมนะรอยพับเดิม ร่องน้ำเดิมหมด นะครับมาถึงด้านบนนะครับหลังคาเม็ดอาร์ครอยต่อคมสันชัดเจนหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถปี 13 สีดำที่แบบราคาประหยัดสุดๆเลยนะ 630,000 บาทนะครับลูกค้าได้ TOYOTA FORTUNER ตัวที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ไปใช้งานนะครับดูร่องดูซ้ายดูขวานะครับผมบอกเลยว่าเดิมสนิทเลยคันนี้นะครับตัวเบาะภายในนะเป็นสีเบจนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ก่อนกระจก Toyota แท้ทุกบานนะครับ ดูนะสวยมากจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคันนี้นะครับ สวยมากๆนะครับรถอยู่ที่บริษัททอโต้นะครับสุวินทวงศ์56นะรถสวยๆล้อลูกโม่แบบนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ 062-640-7776 นะครับกับผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับมีรถสวยคัดเกรดคุณภาพประกันเครื่องเกียร์1ปีไปเลยนะครับ นะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับทุกซีทเลยนะครับหน้ากลางหลัง นะครับเบาะเรา เขาเรียกไงนะปรับสภาพให้ใหม่แล้วนะครับปรับสภาพให้ใหม่แล้วนะครับก็มีการหุ้มมาใหม่นะครับ หนังก็เป็นหนังสังเคราะห์อย่างดีนะครับ เทียบกับหนังแท้เลยนะแจ้งกันอย่างนี้ตรงๆจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะนะครับเพราะว่ารถมันตามปีนะครับพอรถมันตามปีนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสวยคมสันชัดเจนนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับการันตีแน่นอนนะครับ ยินดีซื้อคืนนะครับใครซื้อรถกับเราก็เอาประกันเครื่องเกียร์ไป1ปีนะครับซึ่งยังไงก็คุ้มนะครับลูกค้าออกรถไปสบายใจอะเรื่องแบบรถจะเป็นอะไรไหมนู่นนี่นั่นและยิ่งตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนมี scuff plate นะครับโลโก้ Fortuner นะครับเสา A เสา B นะครับดูนะครับ หัวน็อตนะครับเงาแวบเลยนะครับรถสวยมากๆสำหรับคันนี้เป็นสีดำเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 4 นะครับมี cruise control พวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยกุญแจ เจ้าของเดิมก็ไปอัปเกรดมานะครับก็เป็นแบบกดพับได้นะครับเวลาจะใช้ก็กดตรงนี้ก็กางออกนะครับ กุญแจก็มีครบ2ดอกครับพวงมาลัย multifunction นะครับตรงนี้เป็น cruise control นะครับเป็นล็อกความเร็ว ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ฉีดไฟหน้านะ ตัวนี้มีฉีดไฟหน้าด้วยนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะเรามีพวกที่ครอบอันนี้เขาก็ไปติดสติกเกอร์เป็น Kevlar มานะ ถ้าไม่ชอบก็ลอกออกได้นะ ที่วางแก้วน้ำเดิมนะครับ ราคาเพียง 630,000 บาทนะครับ รถปี 12 นะครับ ไมล์ 95,000 นะครับ หน้าจอเป็น Navi นะครับ เป็นตัวที่มีระบบนำทางนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ นะครับ ใส่ SD card เอานะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เป็น Navi แบบนี้นะครับ ระบบแอร์เป็นระบบ automatic นะครับ เป็นระบบแอร์ automatic นะครับ ปรับอุณหภูมิได้เลย 23 24 25 ตาม ลูกค้าใช้งานเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่เปิดแอร์หลัง power outlet นะครับ แล้วก็กันลื่นไถลนั่นเองนะครับ ส่วนคอนโซลตรงนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีด นะครับ มาพร้อมเกียร์ 4 ที่เป็นแบบเก่านะ เป็นแบบโยกหัวนะครับ ไอตัว All New Fortuner เกียร์ 4 มันเปลี่ยนเป็นแบบหมุนๆแล้วนะครับ คันนี้นะครับสภาพ 100% เลยนะครับ สภาพโดยรวมคือว่า 100% เลยนะครับ ไม่ติดไม่เตะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเดิมมากนะครับ เป็นสีดำต้องบอกว่าเดิมสนิทเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ 1KD นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวที่เป็น VN Turbo เทอร์โบแปรผันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมนะครับ กับห้องเครื่องคันนี้ นะครับ ต้องบอกว่าเราการันตีนะครับ รถเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เนาะนะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับ D4D นะครับ ถ้าลูกค้าเก่าหรือ FC คนเก่าๆจะทราบว่าเวลาผมเปิดฝากระโปรงผมจะไม่ค่อยตัดคลิป แต่ผมก็จะเปิดเลยนะครับ ก็จะได้แบบจะได้ดูแบบต่อเนื่องนะครับ ว่าผมแบบเปิดฝากระโปรงของคันนี้จริงๆนะ ไม่ได้แบบโมเมอะไรเนาะ นะครับ นี่ แบตแห้ง GS ลูกใหญ่คานนะโปรตอกนะครับ เดิมๆแผ่นเพจเดิมนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้จริงๆ แล้วอยากได้ตัวเครื่องยนต์ 3,000 ขับ 4 สีดำคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เนทออโต้ 062-640-7776 นะครับผมบอกเลยว่ารถปี 12 ราคานี้ขับ 4 นะครับ เอาเรื่องแน่นอนนะครับ ถูกๆเลยฟรีดาวน์ผ่อน 12,000นะครับ กับรถโครงสร้างแบบนี้นะครับ ลูกค้าน่าจะหาไม่ได้แล้วนะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครได้ไปนะตัว 3,000 ขับ 4 เนี่ย ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบออฟโรดสายลุยสายอะไรอย่างนี้ แต่คันนี้คือแบบแต่งเนียนดำดุรถเหมือนสไตล์รถตำรวจ รถเมการถต่างประเทศเลย นะครับคันนี้นะครับคือ 3.0 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2012 นะครับ เลขไมล์ 95,000 ราคา 630,000 บาทนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 1 ปีกับเนทออโต้นะครับ